การปรับปรุงข้อมูลเปิดให้เป็น Machine Readable เพื่อเพิ่มคุณภาพข้อมูล Episode สาม การปรับปรุงข้อมูลให้เป็น Machine Readable ขั้นสูง จัดทำโดยสถาบันนวัตกรรมข้อมูลและธรรมาภิบาล ภายใต้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หลังจากที่เราปรับปรุงข้อมูลเปิดให้เป็น Machine Readable ขั้นกลางเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาปรับปรุงคุณภาพข้อมูลเปิดให้เป็น Machine Readable ขั้นสูงกันครับ ซึ่งจะเป็นการปรับปรุงรายละเอียดในเนื้อข้อมูล โดยการปรับปรุงคุณภาพขั้นสูงนี้ เราจะพัฒนาให้ข้อมูลเปิดของเรา สอดคล้องกับคุณลักษณะอีก สาม ข้อด้วยกัน ซึ่งได้แก่ ข้อ สาม ข้อ ห้า ข้อ หก ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปรับชื่อคอลัมน์ให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์การตั้งชื่อของภาษาคอมพิวเตอร์ โดยมีข้อกำหนดดังนี้ ตั้งชื่อคอลัมน์ให้เป็นภาษาอังกฤษและตัวเลข คุณสามารถใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษอย่างเดียว หรือจะใช้ผสมกันระหว่างภาษาอังกฤษและตัวเลขก็ได้ครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษขึ้นก่อนตัวเลขเสมอ ตั้งชื่อโดยไม่เว้นวรรคระหว่างคำ หรือหากต้องการเว้นวรรคให้ใช้เครื่องหมาย underscore แทน เช่นคำว่า area underscore checking ในภาพตัวอย่าง เราจะไม่เขียน area เว้นวรรค checking แต่จะเขียนเป็น area underscore checking แทนครับ ไม่ควรมีอักขระพิเศษหรือเครื่องหมายใดๆในชื่อคอลัมน์ เช่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยม at บวก ลบ ดอกจัน slash เท่ากับ ดอลลาร์ เครื่องหมายคำพูด จุด จุลภาค ไปยาน้อย เป็นต้น หลังจากที่เราปรับชื่อคอลัมน์กันไปแล้ว เรามาสู่ขั้นตอนที่ สอง คือ ให้คุณตรวจสอบรายละเอียดของข้อมูลว่ามีความคงเส้นคงวา consistency หรือไม่ โดยมีข้อควรระวังดังต่อไปนี้ ประเภทตัวแปร variable type โดยถ้าจะใช้ข้อมูลประเภทไหน ก็ควรใช้ประเภทนั้นทั้งคอลัมน์ เช่น ถ้าใช้เป็นตัวเลข ก็จะต้องใช้เป็นตัวเลขทั้งคอลัมน์ และถ้าเป็นตัวอักษรก็จะต้องเป็นตัวอักษรทั้งคอลัมน์ หากเป็นค่าว่าง ให้ปล่อยว่าง ไม่ต้องใส่เครื่องหมายละ ลบ หรือสัญลักษณ์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ตัวเลขครับ รูปแบบ format โดยข้อมูลที่จัดเก็บจะต้องสอดคล้อง หรือใช้หลักเกณฑ์การจัดเก็บเดียวกัน เช่น หากต้องการกรอกข้อมูลวันเดือนปี แล้วใช้ slash คั่นกลาง ก็ต้องกรอกข้อมูลในรูปแบบ format นี้ทั้งคอลัมน์ ไม่สลับเขียนบางช่องเป็นตัวเต็ม ตัวภาษาไทย หรือปรับรูปแบบอื่นๆ หรือข้อมูลชื่อจังหวัด ตำบล อำเภอ จะต้องจัดเก็บในรูปแบบเดียวกัน เช่น การใช้อักษรย่อ หรือตัวเต็มเป็นต้น ขั้นตอนที่ สาม แปลงค่าข้อมูลที่จัดเก็บให้อยู่ในรูปแบบรหัส โค้ด แทนที่การจัดเก็บในรูปแบบตัวหนังสือ เช่น การแทนค่าเพศ เซ็กด้วยรหัส โดยชายเท่ากับ ศูนย์ และหญิงเท่ากับ หนึ่ง เป็นต้น ข้อควรระวังทุกครั้งที่มีการแทนค่าข้อมูลด้วยรหัส โค้ด อย่าลืมจัดทำคำอธิบายข้อมูล Metadata ทุกครั้ง รวมถึงคำอธิบายอื่นๆ เช่น Format การจัดเก็บข้อมูลเป็นต้น เพื่อให้คนที่นำข้อมูลไปใช้ต่อนั้น สามารถอ่านข้อมูลแล้วเข้าใจได้ว่าข้อมูลนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งการใช้รหัส โค้ด แทนการเก็บข้อมูลในรูปแบบตัวหนังสือจะช่วยลดภาระการทำงานของเครื่องทำให้เครื่องประมวลผลง่ายขึ้นนั่นเองครับ เนื่องจากเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลตัวเลขได้เร็วกว่าตัวหนังสือ และอย่าลืมกด Save As เลือก ซี เอส วี ยู ที เอฟ แปด เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ข้อมูลตรงตามคุณลักษณะในข้อที่ สาม ห้า หก และอยู่ในรูปแบบ ซี เอส วี ซึ่งเป็นข้อมูลระดับ สาม ดาว พร้อมที่จะนำไปเผยแพร่บนแพลตฟอร์ม data dot go dot th ต่อไปแล้วครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพข้อมูลเปิดของประเทศไปกับเรา หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่ สถาบันนวัตกรรมข้อมูลและธรรมาภิบาล Contact Center ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ หรือที่อีเมล contact at d g a dot or dot th.